สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้มีหนังสือดีๆ มาแนะนำอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวรรณกรรมคลาสสิกที่ว่าด้วยเรื่องของศีลธรรม ความดีความชั่ว และผลของการกระทำ นั่นก็คืออาชญากรรมกับการลงทัณฑ์ของ Fyodor Dostoevsky ค่ะ ทำไม Admin Ploy ถึงเลือกหนังสือเล่มนี้ เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่อ่านแล้วทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องจริงๆ ค่ะ ฉากห้องมืดห้องมืดแสงสลัวลอดผ่านหน้าต่างราสโคนิคอฟ รับบทโดยนักแสดง นั่งกุมขมับอยู่บนเตียง ราสโคนิคอฟเสียงกระซิบ ฉันทำถูกแล้วใช่ไหม ฉันแค่กำจัดปรสิตสังคมไปคนหนึ่ง หรือว่าฉันมันก็แค่ฆาตกร โซเนีย รับบทโดยนักแสดง เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าเป็นห่วง โซเนีย โรดย่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันเลวร้าย แต่การที่คุณยอมรับผิด นั่นคือหนทางสู่การไถ่บาป ราสโคนิคอฟไถ่บาป หลังจากที่ฉันทำลายชีวิตตัวเองไปแล้วเนี่ยนะ โซเนีย ไม่สายเกินไปหรอกค่ะ ตราบใดที่คุณยังมีสำนึกผิดอยู่ ยื่นไม้กางเขนให้ จงรับมันไว้แล้วเริ่มต้นใหม่ ราสโคนิคอฟรับไม้กางเขนมาถือไว้แน่น ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไป โซเนีย จงมอบทุกอย่างให้กับพระเจ้า แล้วท่านจะนำทางคุณเองค่ะ กอดราสโคนิคอฟ ฉากนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ที่แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งในจิตใจของราสโคนิคอฟ ตัวละครหลักของเรื่องค่ะ หลังจากที่เขาก่อเหตุฆาตกรรม เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกผิด ความหวาดระแวง และการตัดสินใจว่าจะยอมรับผิดหรือไม่ สรุปเนื้อหาสำคัญของหนังสือเล่มนี้ จริงๆ แล้วมันคือการสำรวจจิตใจมนุษย์ในส่วนที่มืดมิดที่สุดค่ะ Dostoevsky พาเราไปดูว่าอะไรที่ผลักดันให้คนคนหนึ่งตัดสินใจทำสิ่งที่เลวร้าย และผลของการกระทำนั้นจะส่งผลต่อชีวิตของเขาอย่างไรบ้าง ราสโคนิคอฟเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากค่ะ เขาเป็นคนฉลาดมีเหตุผล แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก จนนำไปสู่การกระทำที่ผิดพลาด สิ่งที่ Admin Ploy ชอบในหนังสือเล่มนี้ คือการที่มันไม่ได้ตัดสินว่าใครดีใครเลวอย่างชัดเจน แต่เป็นการตั้งคำถามให้เราคิดตาม ว่าสุดท้ายแล้วศีลธรรมคืออะไรกันแน่ สิ่งที่ไม่ชอบ อาจจะเป็นความที่หนังสือมีความยาว และมีรายละเอียดเยอะพอสมควร อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าอ่านยาก แต่ถ้าเราค่อยๆ อ่านค่อยๆ ทำความเข้าใจ มันก็คุ้มค่าค่ะ อาชญากรรมกับการลงทัณฑ์ เหมาะกับคนที่ชอบอ่านวรรณกรรมคลาสสิกที่มีความหนักแน่นทางปรัชญา และคนที่สนใจในเรื่องของจิตวิทยาค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณได้ขบคิดถึงเรื่องศีลธรรม ความรับผิดชอบ และการไถ่บาปค่ะ ถ้าใครสนใจอยากลองอ่าน อาชญากรรมกับการลงทัณฑ์ Admin Ploy แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะคะ ลองไปหามาอ่านกันดู แล้วมาคุยกันว่าคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ